สวัสดีนะฮะ สวัสดีทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่ 22 นะฮะ ของเดือน ตุลาคมนะฮะ ซึ่งก็สิ้นเดือนแล้วเนาะ อยู่ในสัปดาห์ของสิ้นเดือนแล้ว แล้วเมื่อกี้นะฮะเราจะบอกว่าพวกเรา <laughs> อีนี่นะฮะได้ไป คาเฟ่เนาะ เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์วันหยุดก็ต้องกินคาเฟ่นะ <laughs> กินคาเฟ่ กินกาแฟนะฮะ แต่เรากินกาแฟไม่เป็นนะฮะ เราเลยกินชาเขียวแทน ซึ่งร้านที่เราไปเนี่ยก็คือร้าน เนี่ย ร้านเนี้ย ร้านชื่อว่าข้าวแกงคาเฟ่นะฮะ เพราะว่าเขามีเป็นแบบข้าวแกงบุฟเฟ่ให้ แล้วก็คือจ่าย 59 บาทกินได้ไม่อั้น แล้วก็มี น้ำด้วยก็เลยเป็น คาเฟ่มั้ง แต่ว่านะฮะพอไปแล้วก็รู้สึกว่ากับข้าวมันอร่อยมาก ที่จริงไม่คาดหวังนะ เพราะว่ามันเป็นบุฟเฟ่ไง ข้าวแกงมันเป็นบุฟเฟ่เราเลยไม่คาดหวังว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า แต่พอกินเข้าไปมันอร่อยมาก <laughs> มันอร่อยแบบ เอ๊ะ มันเป็นบุฟเฟ่ได้ยังไง มันอร่อยขนาดนี้อะไรเงี้ย แต่ก็ดี ส่วนไอ้น้ำตัวนี้นะฮะ ก็อร่อยนะ อร่อยแหละ อร่อย <laughs> อร่อย อร่อย อร่อยอยู่ เป็นชาเขียวที่รสชาติก็เป็นเอกลักษณ์ดีนะฮะ ที่จริงตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะฮะ ก็เพิ่งมาเปิดคลิปเนาะ เพิ่งว่างนี่แหละ ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็วันหยุดอ่ะ เขาพักผ่อนไม่ได้หรอ <laughs> โอ้ย ยังไงก็ ขอตัว ไปพักผ่อนนะฮะ เดี๋ยวจะถ่ายอีกทีตอนไหนก็ ดูไปก่อน <laughs> ตอนนี้ก็ในเมื่อว่างก็มาดูวิวหน้าหอหน่อยนะฮะว่าเป็นยังไงเนาะ มันมีตัวประหลาดตัวหนึ่งมาก่อนเราแล้วไง แล้วก็อย่าไปมองมันแล้วกันเนาะ
สวยตัวประหลาดที่สวย
คนโหมาก เดี๋ยวแพนกล้องไปก่อน เป็นหน้าหอที่แบบ
ตัวอะไรอ่ะ
น้ำแบบสุดยอดเลย น้ำแบบ <laughs> ไอ้ก่อนหน้านี้น้ำไม่ได้เท่านี้นะเท่าที่ดูมาทำไมน้ำมันเหลือแค่นี้ล่ะ
มันเห็นหินอ่ะ
เห็นหิน
หินน่ะเห็นไหมหินที่มันเขาเอามาไว้
ตอนนี้เห็นชั้นหินที่เขาเอามาวางไว้แล้วฮะ แสดงว่าแต่ก่อนมันก็เท่านั้นแหละ แต่ตอนนี้คือมัน
ช่วงปกติไงช่วงน้ำขึ้นมันก็เยอะ
น้ำขึ้นตรงเนี้ย ตรงนี้เลยอะ เขาเรียกว่าหดหู่มาก
อย่าหล่นเด้อ
สาธุ99
อุ้ยพ่อมันเป็นเบ็ดอ๋อแค่เอาเบ็ดมาปัก หรือเปล่าใช่ใช่แน่ๆเห็นไหมมันมีปลาติด หรือเปล่านะนะ
อ๋อ อ๋อ ตอนนี้รู้สึกว่าคันหัวยิกเลย
ไม่แค่ขี่เรือมายามเบ็ด
อย่าขี่เรือบางจังแต่ถ้าแม่น้ำแบบนี้ไม่เอาด้วยหรอก <laughs> กลับหอดีกว่า
เฮ้ยฟ้าสวย
ฟ้าสวย
กุญแจรถอยู่ไหน ไปเลย
ไว้ไปเป็นทุนเพื่อไปแข่งกีฬาต่อ
อ่า สวัสดีนะฮะ สวัสดีวันที่ 23 นะฮะ เดือนตุลาคม 2566 นะฮะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะฮะ ถ้าดูตามปฏิทินวันนี้คือวันที่ 23 ตุลาคม เป็นวันรัฐธรรมนูญหรือเปล่า ใช่แหละ ก็เลยเป็นวันหยุดนะฮะ สบายใจชอยเลย <laughs> อยากจะพูดว่าเมื่อวานอะลืมถ่ายคลิปต้อง I'm so sorry เพราะว่าเมื่อวานตั้งใจดู Miss Grand ไปนิดนึงนะฮะ ซึ่งเราก็โอเค โอเค ถ้าจะพูดถึงเรื่องมิสแกรนด์เมื่อวานนะฮะก็ บอกเลยว่าที่คิดว่าจะได้มงนะ มีอยู่3คน มีโคลัมเบียแคนาดาแล้วก็ เปรู ในหัวมีแค่นี้เลยเขาทำได้ดีมากอะมันไร้ที่ติจริงๆ3คนเนี้ย <laughs> ชายแท้ดูนางงามว่าสัน Oh my god เนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุดอาจจะได้อยู่ห้องทั้งวันนะฮะก็ฟุตเทจวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรเหมือนเคย <laughs> เพราะเราตั้งใจจะอยู่ห้องแต่อยากบอกนิดนึงว่า today is very hot คือ extremely hot มากคืออากาศข้างนอกมันร้อนสุดไปเลยคือแดดมันส่องแบบกะให้คนตายโหงอ่ะคือถ้าเราออกไปข้างนอกตอนนี้คือตายโหงได้เลยเพราะมันร้อนจริงๆอ่ะ มันสุดๆจริงๆประเทศเลยอ่ะเรื่องแดดต้องยกให้เลยว่ามันร้อนมาก งั้นขอตัวไปตากแอร์ต่อนะฮะ
รอคอยคุณพี่กลับมาเจ้าค่ะ
สวัสดียามบ่ายนะฮะ มุมนี้แสงสวย
สวยจริง
ยามบ่ายนะฮะก็จะมาพักผ่อนด้วยการกิน afternoon tea นะฮะซึ่ง afternoon tea ในวันนี้ก็ไม่โชว์ แต่ทุกคนก็คงจะรู้ดีว่ามันคืออะไร มองเพลินๆเหมือนกระป๋องเบียร์มองใกล้ๆชากุซ่าจ้า <laughs> กินได้สบายมาก อาจจะมีเสียงแซมๆเข้าไปในคลิปนะฮะเพราะว่าเรากำลังดูบุพเพสันนิบาต <laughs> อยู่นะฮะก็ ม่วนคักแน่อยู่ ขอตัวก่อนแล้วกันนะฮะ หิวแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ตลาดวันจันทร์นะฮะ พาตัวประหลาดมา
วิเอลอยู่ล่าง
<laughs> เขาถูกใจนะฮะ
อย่าเอาโทรศัพท์
แสงสวยตัวนี้แสงสวย สวัสดียามค่ำคืน นะจ๊ะ เมื่อกี้นะจ๊ะเราได้ไปตลาด
เดินหมาก
คลองถมวันจันทร์มานะฮะของจังหวัดเลยเนาะก็ไม่ได้ซื้ออะไรเยอะ
เข้าในกลผู้อ่อนโยน
ซื้อไปแค่นิดเดียว แล้วก็จะมาลองชิม ขนมที่ได้มาจาก
ตรงนี้
หน้ากูดูนี่นะ
ภาวะการเดินของตัวโคน
<laughs> ที่ได้มาจากคลองถมนะฮะว่ามันจะแซ่บหรือเปล่าอันนี้
สองวรรค
จำชื่อไม่ได้แต่แค่ว่าเป็นปลาไทยแล้วกันนะฮะ
จากนั้นก็อ่านตามกลอักษรงูกลืนหาง ก็จะได้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ถูกหรือไม่เจ้าคะ
อร่อยมากอีแม่ ไอขนมปลาญี่ปุ่นน่ะ มืออร่อยจริงวะ อันนี้น้ำมะพร้าวนะฮะก็
การจะแก้กลนี้ต้องแก้ตามลักษณะการเดินของตัวคนในหมากรุกเพคะ
เอาดีๆดู
พร พโยม
มันก็อร่อยแหละแต่ว่า
แจ่ม แจ้ง
นั่นแหละ
เราก็จะได้บรรทัดแรกว่าพรพโยมแจ่มแจ้ง จากนั้นก็อ่านตามกลอักษรงูกรุนหาง
ที่จริงเราจะมีปลาด้วยฮะ
ก็จะได้เป็นพรพโยมแจ่มแจ้งพโยมพรเป็นวรรคแรกเพคะ
แต่ว่า ยังกินไม่ได้เพราะว่าข้าวยังไม่สุก
มิแปลกใจแล้วว่าเหตุใดถอดกันไม่ได้
เดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีตอน เข้านอนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปกินตัวนี้ก่อน
เอากลหมากรุกมาซ่อนเอาไว้ในกลกรอน ไม่เกินฝ่ายในเป็นโขงอยู่หรือไม่เพน
นะฮะ นะฮะนะฮะ
ต้องเกรงกรมขุนวิมล ท่านเจ้าคุณเห็น
สวัสดียามค่ำคืนนะฮะของวันที่ 23 นะฮะวันคืนนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายแล้วที่เราจะได้พักผ่อนอย่างเต็มอิ่ม เพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องลุก ไปทำงานคือเก่านะฮะ
วันหยุดวันสุดท้าย
ชีวิต
โอ้ชีวิต
เด็กฝึกงานก็เป็นแบบนี้แหละ
แม้มันจะหนักหนา
หดหู่หดหุยเลยแหละ ชีวิตสาวโสด แต่ยังไงก็เถอะก็วันนี้ก็ถือว่าสนุกมากกับการพักผ่อนฉะนั้นเจอกันพรุ่งนี้ใน24ไปทำงานไม่ได้ครับ
อุ๊ย
안녕하세요 여러분สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 24นะ24วันนี้เราก็จะไปฝึกงานที่เรารักกันนะฮะ ตาโปมากตอนเนี้ย ไม่อยากไปเลยแต่ว่าต้องไปนะฮะมันคือ กฎแห่งกรรมไม่ใช่มันคือสิ่งที่ต้องไป โอเคไงก็ขอตัวไปก่อนนะฮะวันนี้แค่มาเปิดกล้องเฉยๆเปิดกล้องของวันที่ 24
สวยจัง สฟิงค์ของแตงโม
มาทำงานที่เรารักกัน
มึงดู
โอ้โห นึกว่าเสือพูม่า
ว่าแต่มันสวยนะของแตงโมอ่ะที่เสียอยู่กับแฟนนาง
ฮะ
สวยมากเลย
ไม่ย่นเนาะ
ไม่ย่นมากแล้วแบบมันเหมือนมันมีขนแซมๆขึ้นมานิดนึงอ่ะดู
แล้วมีความดำนะ
อืม
ว่าไม่ใช่แสงหักเหว่าดำจริง
ดำจริงคราบดำเนี่ยตรงนี้ก็ขาวนี่มันเป็นคราบขาวตรงนี้ดำ
ปกติมันจะหายดำตอนโตใช่ไหมตัวนี้มันเกิดมาเพื่อดำ
มันเป็นแบบเนี้ยมันหลุด QC มานิดนึง
แต่ดี
อืมมัน
ดีแล้ว
อุ้ยน่ารักจัง น่ารักจัง เออเออเออเขาก็เก็บ
เท่
ฟุตเตด พูดแหละ
สวัสดียามค่ำคืนของวันที่10
อู้อย่าหันมาได้ไหม
วันที่ 24นะฮะวันนี้วันอังคารสุดใจแต่ว่าใส่ชุดสีเหลืองนะฮะตรงธีมชิบหาย
สี่ ยังไม่ได้เปลี่ยนชุด
แต่ว่า ผ้าปูที่นอนเราตรงธีม <laughs> สีชมพูวองเลย
โอ้ตรงตรงตรงแค่วันอังคารงงมาก
ส่งแค่วันเดียวเพราะเราไปแกะออกเด็ดขาด
แกะ มันหลุด
หดหู่มากตอนนี้ สัปดาห์นี้อาจจะเห็นแค่ฝึกงานทั้งวันทั้งคืนนะฮะก็ นะจ๊ะนะจ๊ะ
เบื้องไหน
ขี้เกียจพรุ่งนี้ไม่ไปได้ไหมต้องไปเหมือนเดิมจบ
ไปเก็บของค่ะ
ยังไงก็ บ๊ายบาย
อุ้ยยังไม่ได้เขียนเลย
เจอกัน พรุ่งนี้วันที่25
ใช่จ้ะ
นะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> 皆さんこんにちは。皆さんおはようございますสวัสดีนะฮะสวัสดีวันพุธที่25นะฮะวันนี้ก็ นะฮะเป็นอีกวันหนึ่งที่เราต้องไปฝึกงานนะฮะ แสงตรงนี้อาจจะมืดไปนิดนึงแต่เราชอบแสงแบบนี้นะ <sighs> ในข้างนอกวันนี้ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่นะฮะก็ แสง ก็ดี <laughs> อันนี้ไงก็เดี๋ยว ไปฝึกงานกันเลยนะฮะวันนี้อาจจะอ่องๆนิดนึงนะต้องเข้าใจตัวเองนิดนึงนะ อยู่ที่ทำงานแล้วนะ ตอนนี้รับบทนั่งเฝ้าห้องนะฮะ นั่งเฝ้าห้องจริงๆเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ทุกคน work from home นะฮะ แล้วเราเป็นนักศึกษาฝึกงาน ก็เลยมานั่งเฝ้าแทนนะฮะ <laughs> ก็เลยนั่งอ่านหนังสือประจำจังหวัดเลย นิดหน่อยนะฮะเพื่อหาความรู้นะฮะ ซึ่งถึงแม้ในหัวจะไม่มีอะไรเลยก็ตาม แต่ก็ต้อง เอาเข้าหัวบ้าง
ก็เลยบอกว่าเออต่อไปนี้เรารู้แล้ว เราไม่ต้องคิดอะไรมากมาย
ตอนนี้เป็นเวลาใกล้1 ทุ่มแล้วก็กำลังจะดู Miss Grand International Final แล้วนะฮะ ฉะนั้นเดี๋ยวถ้าได้ผลยังไงจะมาเล่าให้ฟังนะฮะ เพราะว่าเอาลงช่องไม่ได้เลยมาติดลิขสิทธิ์ <laughs> นะจ๊ะ ขออนุญาตไปดูก่อนนะฮะตอนนี้
National 2023.
ตอนนี้นะฮะ เปรูกับเมียนมาจับมือกันนะฮะ
Who's it gonna be?
Who is gonna be? อ่ะเปรู
Who is it gonna be?
เชียร์เปรู แต่ว่าอยากให้เมียนมามง
Noise!
อยากให้เมียนมามงแต่เชียร์เปรู
Is our next queen going to be?
Oh my god เมียนมามงแน่เลยอะ
Two ladies, guys.
เมียนมามงแน่เลยอะ
One is our runner-up this year. Who's it gonna be? Make some noise, guys. Come on.
เปรูเหรอ
เมียนมามงแน่เลย
เปรูเหรอ
เออเปรูกับเมียนมา เมียนมามงแน่เลย เห็นไหมเปรูแต่ว่าฮอเห็นปะแต่ผมคิดว่าเป็นเปรูหมดแต่กลัวเมียนมามง
Ladies and gentlemen, Miss Grand International 2023 is
คิดว่าเปรู
Miss
เชียร์เปรู
Grand Peru.
มงสองเปรู
นี่เขาเฉลยว่า
ดีมากนะฮะตอนนี้สรุปแล้วก็คือเปรูชนะนะฮะ ก็ยินดีกับเปรูด้วยเพราะเชียร์เปรูมาตั้งแต่แรกแล้ว <sighs> แต่ก็ยังงงอยู่เดี๋ยวรออีกสักพักเดี๋ยวก็จะตื่นเองแหละ ตอนนี้งง
Myanmar.
โอเคถือว่าสมมงนะฮะ สมมงนะเมียนมาเก่งมาก เมียนมาเก่งที่สุด
For our new queen, Miss Grand International 2020.
หัวยุ่งหัวยุ่ง สวัสดีวันที่ 26 นะฮะ วันนี้ก็อยู่ที่เดิมนะฮะสำนักงานของเราที่เรารัก แล้วไม่ค่อยมีคนเลยนะฮะ หายไปไหนหมดก็ไม่รู้ ยังไงก็ขอตัวไปทำงานที่เรารักก่อนนะฮะ สวัสดีคืนอันแสน น่าเบื่อนะฮะวันนี้น่าเบื่อมาก
วันนี้วุฒเขียนถึง5:30
6 โมง <laughs> เขาใช้งานเราเกินเวลานะฮะ จนพี่รองหัวหน้าเนาะเขาเรียกอะไรนะรองจุ๋ม พี่จุ๋มอ่ะพี่รอง
พี่รอ
บอกว่าอ้าวเด็กๆยังไม่กลับบ้านอีกหรอ <laughs> เพราะว่าแกรู้ไงว่า
อืม
งานมันไม่ต้องทำก็ได้ มันไม่ต้องได้ทำก็ได้
โอ้ยพี่โตบอกตั้งแต่แรกแล้ว
พี่โต้ก็เดินมาบอกว่าพี่โต้คือใครนะฮะเราจะบอกว่าเป็นนามสมมุติแล้วกัน <laughs> พี่โต้นามสมมุตินะฮะกับพี่จุ๋มนามสมมุติเนาะก็คือ เขาบอกให้เรารีบกลับตั้งนานแล้วแต่เราก็กลับไม่ได้
วันที่เรามาทำอันเนี้ยพี่โตก็บอกว่าไม่ต้องมา
<laughs> ใช่ โต้นี่คือนามสมมุตินะ <laughs> แกก็
อืม
นั่นแหละ ที่จริงเราก็ไม่ได้สนได้สนเสียเพราะว่ายังไงเราก็ต้องกลับไปที่22อยู่ดี ไม่ว่าจะทำเร็วแค่ไหนก็ตาม หดหู่นะฮะ อันนี้กำลังพูดถึงนะพูดถึงการฝึกงานนะฮะ
รับสายนักท่องเที่ยว
<laughs> รับสายท่องเที่ยว
วันนี้ก็ได้รับ มีทั้งบริษัททัวร์โทรมาหาละ
โอ้โห โทรมาทำไม
กูก็ไม่ให้พี่ปอนรับ
<laughs> ก็คือเขาจะมาถามเรื่องนั่นแหละ
อืม
ส่วนใหญ่จะถามเรื่องว่าต้องทำยังไงหรออะไรเงี้ย how to
ค่ะ พอดีจะโทรมาสอบถามเรื่องเส้นทางการเดินทางค่ะแต่เขาก็เงียบกูก็เลยแทรกเข้าไป อ๋อขอโทษนะคะอ่ะเอาไม่ใช่อ๋อสักครู่นะคะเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่มาตอบคำถาม <laughs> ตอบคำถามคืออะไรกับคือหัวมัน
ก็คือแบบ คืออยากจะตอบเหมือนกันแต่ว่าไม่เคยไป
อืม
<laughs> แล้วจะให้ตอบยังไง
วันนี้วันที่6
ถามเส้นทาง คนไม่จำเป็นต้องถามเพราะว่ามันมีใน Google Map อยู่แล้วเพราะเราอยู่ท่องเที่ยวใช่ไหมแต่ที่มันจะลำบากที่สุดก็คือที่ได้ยินบ่อยๆเลยคือการ เดินทางไปเป็นยังไง
5 ปีที่แล้ว
ทุเรศมากทุเรศที่สุด
แล้วตัวเองเป็นคนขึ้นด้วยนะ
น่ารังเกียจมาก โอ้ยสมมติพอโทรศัพท์เขาก็จะ ถามแต่เรื่องแบบ ที่พักหรือว่าไปแล้วอากาศเป็นยังไงไปช่วงไหนถึงจะดีอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้อาจจะเป็นคำตอบที่สมควรเตรียมไว้สำหรับการท่องเที่ยวเลยด้วยซ้ำนะฮะแต่ถ้าฝรั่งโทรมานี่ร้องไห้แล้วนะ <laughs> อ๋อท้องอีกแล้วมันจะร้องอะไรขนาดนั้น
ทั้งวันเลยวันนี้
งั้นยังไงก็ขอตัวไปนอนกันนะฮะเจอกันพรุ่งนี้วันที่ 20เท่าไหร่วะ
นอนเลย 26
วันที่27 พรุ่งนี้เว้ย
พรุ่งนี้ รู้ว่าถามวันนี้
วันที่27นะฮะวันนี้ก็ say goodbye ใช่จ้า
หนูเพิ่งกินครั้งแรกของกะเพราเป็ด
กินแล้ว
เรากินแล้วใช่ไหม
สวัสดีนะฮะสวัสดีวันที่27แล้ววันนี้ก็พักเที่ยงจ้ะ นี่เราพักเที่ยงอยู่นะฮะ ตอนเช้าทำงานหนักหน่วงนิดนึงเลยไม่มีเวลาได้ถ่ายเลยนะฮะ ถ้าทุกคนยังเห็นอะไรขี้เรขี้เรเดี๋ยวจะฉายไปให้ดู
พี่กระเทยว่าไงคะ
คนนี้ ใครอะ
ฟิลิปปินส์
เก็บไว้ในใจ เก็บไว้ในใจ
ใจใคร
ใจคนอื่นที่ไม่ใช่ใจกู เชียร์แอนโทเนียสุดฤทธิ์ปีนี้แอนโทเนียเท่านั้นมงสามมาแน่
ปีนี้ลำบากค่ะแอนโทเนียโซเวียต
พี่กระเทยบอก
พี่กระเทยไม่บอกแต่กูเนี่ยแหละ
เฮ้ย
ยังไงก็ต้องออลลี่มงสาม
โยโย่ ชื่อที่3รัศการ
คงจะต้องอยู่กับความหวาดระแวง
สวัสดียามค่ำคืนนะฮะ วันนี้ไม่ได้ถ่ายเลย <laughs> เพราะว่าโดนใช้งานหนักพอสมควรนะฮะมันเยอะงานมันเยอะ จะจับกล้องถ่ายแต่ละทีคือก็ต้องคิดหนัก <laughs> รู้สึกเหนื่อยใจเพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์นี้เราไม่ได้นอนอยู่ห้องนะจ๊ะเราได้ไป โรงงานอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลยนะฮะ นั่นคือยิ้มแย้มเบิกบานเวอร์ตอนเนี้ย
จำมาเป็น
<sighs> ถ้ายังไงขอตัวไปนอนกันนะฮะ บ๊ายบาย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 
แต่รอบแล้ว
มางานที่เรารักกันนะฮะ
เลิศมาก38รอบแล้ว
ไม่คือก็กลัวเนาะ
อาชีพเก่าเราเลยอะ
โอ้ย ไม่เกิด
ครับดีเลยจ้า รอตัวเองแต่ต้องไปส่ง
เอามานี่เลยเดี๋ยวไปไหนกัน
ชอบวงกลมเหรอฮะ ฮาโลวีนฮาโลวีน
วันนี้วันฮาโลวีน เขาขึ้นไปด้านบน
งานฮาโลวีนเชียงคานนะ บรรยากาศจะเพิ่งดูนะตอนนี้ดูหน้าผมไปก่อน
รู้ไหมนะไปลองเดินดูซิมีใครบ้าง คุยกับทางหัวหน้าทีมหัวหน้าแก๊งเราหน่อยไหมคะนะเราไปคุยกับหัวหน้าแก๊งเราสักนิดนึงนะคะ หัวหน้าแก๊งเรานะคะ ขออนุญาตคุยกับหัวหน้าแก๊งนิดนึงได้ไหม อ่ะ อันนี้เป็นหัวหน้ากลุ่มคอสเพลย์ก่อนนะคะ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตท่านประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดเลยนะคะ ขอคุยอะไรคุยให้เราเล็กน้อยค่ะว่า วันนี้เป็นยังไงบ้างกลุ่มคอสเพลย์เป็นยังไงบ้างคะเชิญค่ะ
ครับก็
เหมือนมาก
อย่างที่ทราบนะวันนี้คือวันฮาโลวีนนะครับซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นวันฮาโลวีนจริงนะครับ แต่ว่า ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของงานภาษานะครับ เป็นการเปิดศักราชของการท่องเที่ยว ของอำเภอเชียงคานนะครับเราก็มี
เหมือนมากเลย
ประเภทผีๆนะครับ หลายประเภทที่เราจะมา
อยู่ตรงนี้ค่ะพี่
นะครับ หลอกหลอนนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่
ผีแต่ละตัวแต่งกายมาเต็ม ผีไฮเทค
สวัสดียามค่ำคืนนะฮะ ของวันที่ 28 ตุลาคมนะฮะ อย่างที่ทุกคนรู้นะฮะ ไปเชียงคานมา เหนื่อยมาก คือไม่ได้ไปในนามนักท่องเที่ยวนะ แต่ไปในนามคนจัดงานไง เบื้องหลังการจัดงานอะไรเงี้ย มันก็จะเหนื่อยหน่อย ไม่น่าหน่อยนะเหนื่อยมากเหนื่อยสุดๆไปเลยอะ จนเหนื่อยจนอองอะวันเนี้ย แต่ทางนี้ทางนั้นก็ใช่อองแล้วอองอีกอองเข้าไปอีก
งง
หมดคำซีว่าแล้วฮะนี่ก็เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ bye bye คลิปหน้าเราจะไปด่านซ้ายกันนะฮะ ต้องติดตามชม แต่คลิปนี้ไม่ไปไหนแล้ว จะนอน